กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม ในตอนนี้ ผมจะมา อัปเดตราคาของทองคำครับผม ความน่าจะเป็นของราคาทองคำครับผม ในตรงนี้ผมได้ ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ในช่วงเทรนขาลงนะครับผม ตรงนี้ผมจะทำการ ว่ามันเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงในตอนไหนครับผม ในตรงนี้เราขอเริ่มจุดตรงนี้แล้วกันครับผม เพื่อขึ้นมาหาตรงนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ นี่จะขึ้นมา high high higher high แล้วก็ higher low แล้วก็ ลงมาว่าจะสร้างขึ้นไป ไม่สามารถขึ้นไปสร้าง high ใหม่ครับ ลงมา สร้างเป็น QM ครับ ซึ่งทำลายจุดสวิงเดิมครับผม จุด swing low เดิม ซึ่งมันผ่าน2สวิงเลยครับผม สวิงนี้น่าจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นสวิงจุดเปลี่ยนเทรนนะครับผม ซึ่งเป็น QM ก็ กราฟมันก็ทำลายโครงสร้างขาขึ้นเข้าไปแล้วครับผม ตอนนี้มันก็ ขึ้นไป สร้าง lower high เรียบร้อยแล้วครับผม ในตอนนี้แล้วก็มันก็จะลงมาสร้าง lower low ใหม่ ในตรงนี้แล้วก็มัน มุมมองผมก็เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับหนึ่งออเดอร์จะ เพื่อดูกราฟว่ามันจะขึ้นไปสร้าง lower high ครับผม lower high ตามทฤษฎีดาวครับ ไม่รู้ว่าจะจุดนี้หรือจุดนี้ดีครับผม แต่ที่แน่ๆผมเข้าไปออเดอร์ buy ตรงนี้ผมจะไปปิดตรงนี้ก่อน1ออเดอร์ครับผม แล้วก็มี sell limit ตรงนี้ มี sell limit ตรงนี้1ออเดอร์ครับผม แล้วก็มี sell limit ตรงนี้ อีก1ออเดอร์ครับ เป็น2แผนเป็น2แผนครับ2แผนออเดอร์ sell ครับผม มุมมองของผมว่ามันจะลง มันจะขึ้นมาหาจุดนี้ แล้วก็จะลงต่อ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม สร้าง lower high แล้วก็สร้าง lower low ครับผม ในตรงนี้ นี่คือแผนหนึ่งของผมครับผม แต่ถ้ามันก็อาจจะทะลุก็ได้ครับผม ก็อาจจะทะลุSL ของผมก็ได้นะครับผม ไม่แน่นอนครับผม ในตรงนี้มันมีจุด เป็นมีจุดแนวรับอยู่ตรงนี้ครับผม ก็เป็นสามารถ buy ได้นะครับผม อีกแผนหนึ่งครับผม อีกแผนหนึ่ง ผมกะว่าถ้ามันสามารถ ขึ้นไปตรงนี้ ถ้ามันไม่ลงจริงๆ ผมกะว่าจะมองว่าเป็น มาหาแผนนี้ครับผม ซึ่งเป็น Supply เก่า เพื่อลงมาสร้าง new low ใหม่ครับผม ในตรงนี้นะครับผม แผนผมมีแค่นี้แหละครับผม ราคาทองคำก็อยู่ช่วงนี้เป็น เทรนขาลงอยู่นะครับผมไม่สามารถ ขึ้นเป็นขาขึ้นได้ยังเป็นขาขึ้นไม่ได้ครับผม มันอยู่ในช่วงนี้อยู่ แต่ถ้ามันจะขึ้นต่อครับผม มันต้องทำลายโครงสร้างตรงนี้ จุดสวิงตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องทำลายจุดสวิงตรงนี้ก่อน นี่ คือจุดตรงนี้ นี่ คือจุดสวิง จุดเปลี่ยน เทรนครับผม ซึ่งจะถูกทำลายไปก่อนครับ ซึ่งมันจะทำลายไปก่อน มันจะทำลายปื๊ดขึ้นมา อาจจะมาตำ supply ตรงนี้ แล้วค่อยลง มันลงมาแล้วก็หาจุด higher low ครับผม higher low เลยได้เลยครับผม เพราะว่าผมมองเห็นมองสวิงปัจจุบันนะครับผม ไม่มองถึงโซนอดีตนะครับผม ผมจะมองที่โซนปัจจุบันทันทีเลยครับผม เพราะว่ามันทำลาย กดขาลงเรียบร้อย ก็มันก็จะมาสร้าง lower high เรา มองหาจุด เราอาจจะ sell ลงมาก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะมีแรงกดลงมา เพราะว่า มันมีสวิงล่าสุดตรงนี้ครับผม มันมี supply อยู่ตรงนี้ เพื่อลงมาหา higher low ครับผม แล้วก็จะสร้าง ขึ้นไปต่อครับผม เพราะว่าทำไมต้องขึ้นไปต่อ เพราะว่ามันทำลายจุดสวิงตรงนี้แล้วครับ เพราะว่าทำลายจุดสวิงตรงนี้แล้ว ซึ่ง ตามทฤษฎีดาวก็ตามนี้แล้วครับผม แต่ถ้ามันทำลายปุ๊บนี่เราก็หาจุด buy ได้เลยครับผม เรามองได้หมดนะครับ ตั้งแต่จุดนี้ ตั้งแต่จุดโซนนี้ แล้วก็จุดโซนข้างล่างนี้ครับผม เราหาจุดเข้าได้เลยครับผม จุด buy เข้าขึ้นได้เลยครับ ในตรงนี้อันนั้นเป็นแผนถ้ามันทะลุไปนะครับผม แต่ถ้ามันทะลุไป โอเคนะครับ ในตรงนี้ เราอาจจะเข้า sell ก็ได้ครับ ใน sell ในตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเรามาปิดอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วค่อยหาจังหวะ buy ขึ้นไปต่อครับผม เราค่อยหาจุด buy จุด buy แถวๆนี้ เดี๋ยวนะ เพื่อหาจุด buy จุด buy แถวๆนี้นะครับผม ขึ้นไปต่อ นี่มีอยู่ประมาณนี้ครับผม ราคาทองคำอยู่ตรงนี้ครับผม อัปเดตวันที่ 4 ครับ วันที่ 4 สิงหา เวลา 8 เอ้ย เวลาเที่ยงคืน เวลาของเกาหลีนะครับ ผมก็จะเร็วกว่าเมืองไทยอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม โอเคครับ การอัปเดตของแผนวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามได้นะครับผม ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างครับผม เพราะว่าผมเพิ่งมาหัดอัดวิดีโอครับใหม่ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม